สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมชื่ออดิศักดิ์บรรพตนะครับปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นวิศวกรครับดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการอาวุโสหรือ Senior Die Casting Manager นะครับอยู่ในโรงงานประกอบชิ้นส่วนรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับ และนอกจากนี้ผมยังเป็น Aluminum Die Casting Specialist นะครับเป็นวิทยากรนะครับเป็นที่ปรึกษาตามองค์กรทั่วๆไปอีกด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงวิกฤต โรคระบาดโควิด -19 นะครับก็หลายโรงงานก็โบนัสก็ไม่มีนะครับบางโรงงานก็มีแต่มีน้อยนะครับ ก็บางโรงงานก็ขยายการเลื่อนจ่ายโบนัสไปเป็นเดือนเมษาปี 2564 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า โรงงานในจังหวัดระยองมีโรงงานไหนบ้างนะครับที่สวนกระแสนะครับจ่ายโบนัสให้พนักงานในปีพุทธศักราช 2563 กันบ้างนะครับเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับขอบคุณมากครับบริษัท Adrian and Summit Corporation จำกัดเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างไทยและอเมริกัน เป็นผู้นำผลิตเบาะรถยนต์รายใหญ่ซึ่งมีสาขาอยู่ทั่วโลกมีโรงงานตั้งอยู่ในไทยอยู่ที่นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ดระยองสำหรับปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมานั้น ทางบริษัทได้ทำการจ่ายโบนัสให้กับพนักงานจำนวน 3.7 เดือน บริษัทอาโอยาม่าไทยจำกัดเป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่นเป็นผู้ผลิตฟาสเทนเนอร์ส่งให้ธุรกิจยานยนต์ มีโรงงานตั้งอยู่ที่นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ดระยองสำหรับปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมานั้นทางบริษัทได้ทำการจ่ายโบนัสให้กับพนักงาน 3.5 เดือน บวกเงินพิเศษให้อีก 15,000 บาท บริษัทออฟโรดแอ c เซสซอรี่จำกัดประเทศไทยเป็นบริษัทสัญชาติออสเตรเลียดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตชิ้นส่วนและอุปกรณ์เสริม อื่นๆสำหรับยานยนต์มีโรงงานตั้งอยู่ที่นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ดระยองสำหรับปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมานั้นทางบริษัทได้ทำการจ่ายโบนัสให้กับพนักงานถึง 3.0 เดือนและบวกเงินพิเศษให้อีก 50,500 บาท บริษัทดาน่าสเปเซอร์ประเทศไทยจำกัด เป็นบริษัทสัญชาติอเมริกันเป็นผู้นำทางการผลิตเพลารถยนต์ชั้นนำมีโรงงานตั้งอยู่ในประเทศไทย 3 แห่งคือนิคมลาดกระบัง 1 แห่งเป็นโรงผลิตเพลารถยนต์และนิคมอีสเทิร์นซีบอร์ดระยอง 2 แห่ง ผลิตเพลาและเกียร์สำหรับปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมานั้นทางบริษัทได้ทำการจ่ายโบนัสให้กับพนักงานถึง 4.0 เดือน บวกเงินพิเศษให้อีก 35,000 บาทบริษัท DTS Dräxlmaier Automotive System ประเทศไทยจำกัด เป็นบริษัทสัญชาติเยอรมัน เป็นผู้ผลิตระบบลากในธุรกิจยานยนต์ มีโรงงานตั้งอยู่ที่นิคมสยามอีสเทิร์นระยอง สำหรับปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมานั้น ทางบริษัทได้ทำการจ่ายโบนัสให้กับพนักงาน 3.2 เดือน และบวกเงินพิเศษให้กับพนักงานเกรด A 33,500 บาท เกรด B 31,000 บาท เกรด C 28,000 บาท และเกรด D 25,000 บาท บริษัท J-Tech Automotive Thailand จำกัด เป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างไทยและญี่ปุ่น เป็นผู้ผลิตและประกอบชิ้นส่วนอุปกรณ์ยานยนต์ Power Steering System และ Driveline System มีโรงงานตั้งอยู่ที่นิคม Eastern Seaboard ระยอง สำหรับปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมานั้น ทางบริษัทได้ทำการจ่ายโบนัสให้กับพนักงานจำนวน 5.0 เดือน และบวกเงินพิเศษให้อีก 20,000 บาท บริษัท Mitsubishi Electric Thai Auto Parts จำกัด เป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่น เป็นผู้นำทางการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ชั้นนำ มีโรงงานตั้งอยู่ที่นิคมสยามอีสเทิร์นระยอง สำหรับปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมานั้น ทางบริษัทได้ทำการจ่ายโบนัสให้กับพนักงานจำนวน 5.5 เดือน และบวกเงินพิเศษอีก 13,000 บาท บริษัท NT เซมิสึประเทศไทยจำกัด เป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่น เป็นผู้นำในการผลิตและจำหน่ายชิ้นส่วนรถยนต์ ชิ้นส่วนอากาศยาน และชิ้นส่วนยานยนต์ รถพ่วง และรถกึ่งรถพ่วง มีโรงงานตั้งอยู่ที่นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ดระยอง สำหรับปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมานั้น ทางบริษัทได้ทำการจ่ายโบนัสให้กับพนักงานถึง 5.7 เดือน และบวกเงินพิเศษให้อีก 15,000 บาท บริษัท Steel Alliance Service Center จำกัด เป็นบริษัทที่ขยายการผลิตและอยู่ภายใต้การลงทุนของบริษัทญี่ปุ่นในกลุ่ม JFE Soji Trade และกลุ่มบริษัทอุตสาหกรรมรถยนต์ Summit Corporation เพื่อดำเนินการทางงานด้านธุรกิจอุตสาหกรรมรถยนต์ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราคือ การตัดและแปรรูปโลหะแผ่น ชิ้นส่วนโลหะ เหล็ก ให้กับกลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมยานยนต์ชั้นนำในประเทศ มีโรงงานตั้งอยู่ที่นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ดระยอง สำหรับปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมานั้น ทางบริษัทได้ทำการจ่ายโบนัสให้กับพนักงานถึง 3.0 เดือน บวกเงินให้อีก 23,000 บาท บริษัทสยามโกกิเมนูแฟคเจอริ่งจำกัด เป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่น เป็นผู้นำทางการผลิตชิ้นส่วนท่อไอเสียและชิ้นส่วนตัวถัง ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ชั้นนำ มีโรงงานตั้งอยู่ที่นิคมสยามอีสเทิร์นระยอง สำหรับปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมา ทางบริษัทได้ทำการจ่ายโบนัสให้กับพนักงานจำนวน 5.9 เดือน และบวกเงินพิเศษให้อีก 20,000 บาท บริษัทไทยเมระจำกัด เป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่น เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายส่งออกสลักเกลียวและอะไหล่สลักเกลียวของอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์รวมถึงเครื่องมือและอุปกรณ์อื่นๆอีกด้วย มีโรงงานตั้งอยู่ที่นิคม สยามอีสเทิร์นระยอง สำหรับปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมานั้น ทางบริษัทได้ทำการจ่ายโบนัสให้กับพนักงานถึง 4.1 เดือน บวกเงินพิเศษให้อีก 32,000 บาท บริษัทไทย เมทัลเทคจำกัด เป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่น ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตชิ้นส่วนโลหะปั๊มขึ้นรูปยานยนต์ มีโรงงานตั้งอยู่ที่นิคมสยามอีสเทิร์นระยอง สำหรับปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมานั้น ทางบริษัทได้ทำการจ่ายโบนัสให้กับพนักงานถึง 4.5 เดือน บวกเงินพิเศษให้อีก 30,000 บาท บริษัทไทยโอกาวาจำกัด เป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่น เป็นผู้นำในการผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์เครื่องกลและรถยนต์และ รถมอเตอร์ไซค์และโลหะภัณฑ์ที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม มีโรงงานตั้งอยู่ที่นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ดระยอง สำหรับปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมานั้น ทางบริษัทได้ทำการจ่ายโบนัสให้กับพนักงานจำนวน 4.0 เดือน และบวกเงินพิเศษให้อีก 22,500 บาท บริษัทยามาเซกิประเทศไทยจำกัด เป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่นผลิตเกี่ยวกับท่อน้ำมันไฮดรอลิกของชิ้นส่วนยานยนต์ มีโรงงานตั้งอยู่ที่นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ดระยอง สำหรับปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมานั้น ทางบริษัทได้ทำการจ่ายโบนัสให้กับพนักงานถึง 4.0 เดือน และบวกเงินพิเศษให้อีก 30,000 บาท บริษัทโยโกฮาม่าไทยแมนูแฟคเจอริ่งประเทศไทยจำกัด เป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่น เป็นผู้นำในการผลิตยางรถยนต์ชั้นนำ มีโรงงานตั้งอยู่ที่นิคมอมตะซิตี้ระยอง สำหรับปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมานั้น ทางบริษัทได้ทำการจ่ายโบนัสให้กับพนักงาน เกรด S จำนวน 4.5 เดือน เกรด A จำนวน 4.4 เดือน เกรด B จำนวน 4.3 เดือน และเกรด C จำนวน 4.2 เดือน และบวกเงินพิเศษให้อีก 28,000 บาท บริษัทโยโรสึประเทศไทยจำกัด เป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่น เป็นผู้นำในการผลิตแม่พิมพ์และอุปกรณ์จับยึดสำหรับผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ มีโรงงานตั้งอยู่ที่นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ดระยอง สำหรับปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมานั้น ทางบริษัทได้ทำการจ่ายโบนัสให้กับพนักงานถึง 5.2 เดือน และบวกเงินพิเศษให้อีก 48,000 บาท